ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึงนะครับ แล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกม Black Clover M Rise of Wizard King และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม Black Clover M ราคาถูกครับ นี่แหละ Elasticshop นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ โปรเหมาๆนะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทถูกที่สุดในไทยนะครับ ใครที่อยากเติมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน ปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ ให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้อีเมลตัวเองได้ ต่ออายุอีเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สำหรับคนที่มีอยู่แล้ว หรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้ สิทธิพิเศษสำหรับคนที่มาจากช่อง Easyman ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน สำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปเลยนะครับ รับประกันจากช่อง Easyman ว่าได้ชัวร์แน่นอน สำหรับวันนี้นะครับผมผมจะพามาลุยฮะ พี วี พี ครับแบบทีมสุดจัดสุดจริงครับเป็นทีม meta ครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเป็น meta ทีมแดงครับซึ่งช่องผมเนี่ยยังไม่ได้ทำ combo meta ทีมแดงแบบ full team ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแบบ full team กันเลยนะครับว่าเทคนิคการเล่นชามี่เทคนิคการเล่นยูโนแอสตาแม่มดเนี่ยมันเล่นยังไงนะสำหรับ สี่ ตัวหลักนะครับที่เป็น meta top server นะครับในปัจจุบันตอนนี้นะครับก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมารีวิวแอสตากันก่อนนะแอสตาของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่พลัง แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมตัวของ เอ ที เค เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ตัวของป้องกันเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับอัตรา critical ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวของ damage cri ครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตามนี้เลยนะฮะต่อมานะครับในส่วนอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ครับเราใส่เป็นเซต damage cri เป็น damage cri ดาวนะครับก็จะเพิ่มความแรงของอ่า damage critical นะครับแล้วก็มีพลังป้องกันครับเพิ่มขึ้นนะเป็นเซตป้องกันครับตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวของอัตรา critical ครับเซตมาใส่ไปสองชิ้นนั่นเองนะครับในส่วนของออฟนะฮะที่ใช้กันนะฮะก็จะเป็นอัตรา critical นะครับกับป้องกันนะครับตามนี้เลยสำหรับชิ้นแรกนะครับแล้วก็มีแถวหกนะฮะเป็นไอ้แถวห้าไม่ใช่แถวหกแถวห้านะครับเป็นอัตรา critical สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ได้มาสวยมากเลยมาชิ้นนี้ครับก็เป็น damage cri นะครับเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นอัตรา critical ตามนี้เลยนะครับชิ้นนี้ครับเป็นตัวของ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น damage cri เป็นอัตรา critical นะตามนี้เลยชิ้นนี้ครับเป็นอัตรา critical เป็น damage อ่า damage นะครับ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ป้องกันเป็นอ่าป้องกันปกตินะครับตามนี้เลย มานี่ครับเป็นตัวของ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นอัตรา critical นะครับแล้วก็เป็นอ่าต้าน cri นะตามนี้ครับ ชิ้นนี้ครับเป็นตัวของ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นอัตรา critical นะครับแล้วก็ต้าน cri นะครับแล้วก็เลือดนะแบบนี้เลยนะครับชิ้นนี้ครับเป็นตัวของป้องกันนะครับแล้วก็มีอัตรา critical กับ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะซึ่งจริงๆเนี่ยออฟแบบเนี้ยสวยสุดแล้วนะครับแต่ว่าผมหาไม่ได้ <laughs> ผมก็หาได้เท่าที่มีนะครับส่วนประดับนะฮะใส่มาก็บวกสิบสองนะครับมีตัวของอ่าพลังป้องกันบวก สามจุดเก้า นะครับมี เอ ที เค หกร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับชิ้นนี้นะครับก็เป็นอ่าเฮ้ยผมเหมือนผมจะใส่ผิดว่าอ่ะผมใส่ผิดนี่ว่าอ่ะโอเคผมต้องใส่ชิ้นนี้เออเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวของอ่า เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับ หกจุดห้า นะครับแล้วก็มี เอ ที เค ปกติ สามจุดสี่ห้า ด้วยนะครับบอกเลยว่าของแท้นะชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้นะครับเป็นตัวของ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์อ่า เอ ที เค ปกตินะครับสี่ร้อยสามสิบนะครับท่านผู้ชมตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นเซตนะฮะที่เราบรรจงนะฮะ อัพมาแบบเบิ่มๆแน่นๆนะครับในส่งตัว อ่าการอัพนะครับต่างๆนะครับก็จะเน้นเป็นตัวอัตรา critical กับตัวของ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์อย่างที่ทุกคนได้รู้กันอยู่แล้วนะครับในส่วนของแอสตานะครับ ในส่วนของตัวอื่นๆนะครับผมก็ดันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูชามี่ก่อนชามี่ครับพลัง หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็จะเป็นอ่า Magic Attack เนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับแล้วก็ Attack เนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะ Attack รวมๆเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่การ์ดตัวของการ์ดชามี่ของตัวเองนะครับตามนี้เลยในส่วนของตัวอื่นนะครับอย่างตัวของแม่มดนะฮะก็จะพลัง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับเล่นเป็นสาย speed นะครับกับสายเลือดนะตามนี้นะครับในส่วนยูโน่นะครับเล่นเป็นสาย speed เหมือนกันนะครับก็จะเน้นเป็น speed เพราะว่าเรามีชามี่เป็น damage รองอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้ใส่ damage ให้กับยูโน่นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบอกเกินไปนะครับอยากให้ยูโน่เนี่ยใช้ debuff ใบนานๆใบยาวๆนะครับตามนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะสำหรับทีม meta นะครับสี่ตัวละครนี้ไปลุยกันเลยว่า พี วี พี เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็เทคนิคต่างๆเวลาเล่นเนี่ยเล่นยังไงนะครับมาไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับมาดูนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับทีมสีแดงล้วนนะครับเจอกับชาร์ลอตจูเลียตแอสตานะครับก็จะเป็นทีม meta ปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าจะเป็นไงบ้างก็จะมีชาร์ลอตล่างเซเรโมนีครับที่ทำให้ลด damage เราได้ในการปั่นนะครับเราอาจจะต้องใบ้ตัวของชาร์ลอตก่อนโอ้โหแล้วตัวอีกตัวหนึ่งเป็นโนเอลนะท่านผู้ชมโอเคครับรอบนี้เราใช้ Ultimate Skill ครับใบ้ชาร์ลอตไปก่อนเลยนะฮะเนื่องจากว่าชาร์ลอตเนี่ยมันเป็นตัวที่จะ buff ลด damage นะท่านผู้ชมเราก็ใบ้ไปก่อนเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเล่นอ่ะดอกนี้โอ้โห แม่งจูเลียส stun มาซะหนึ่งทีโอเคแม่งเดือดซะแล้วอ่ะ Ultimate Skill มาจังหวะนี้ปื้มมาอ่ะ Ultimate Skill หนึ่งทีนะครับแล้วก็แอสตาครับ ได้มาตรงนี้ไม่มีอ่านี่ใช้กับจิ้มไปนะครับใส่ชาร์ลอตหนึ่งที แปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มาแล้วครับสนะปั่นแม่งเลยจังหวะนี้ปั๊บปั๊บปั๊บมันสี่แสนสี่เรียบร้อยสลบเหมือนเลยน้องหญิงสลบเหมือนแอสตาเกือบแตกอยู่แล้วโดนปั่นคืนกลับมาหนึ่งทีนะครับผมโอเคครับโดนปั่นมาไม่เข้านะท่านผู้ชมครับโอ้โหชามี่ติดอมตะอยู่นะฮะก็จะเป็นทีมที่เคาน์เตอร์แอสตาอีกฝั่งหนึ่งได้ดีนะครับเนื่องจากว่าชามี่เนี่ยมีอมตะนั่นเองนะครับแล้วก็ Ultimate Skill last shot ไปเลยดอกนี้ไม่รอดเลยโอ้โห เรียบร้อยเลยนะ combo แบบนี้เลยนะสำหรับทีมแดงของเราโอเคแอสต้าครับเป็นแบบ skill ปั่นไปเลยปาดไปปาดโต้มาห้าหมื่นหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็จิ้วปิดเกมไปเลยนะครับสังเกตดูนะ combo แบบนี้นะฮะแต่ว่ามันจะโหดจริงๆเนี่ยสำหรับทีมนี้เนี่ยผมต้องบอกทุกคนเลยนะฮะว่ามันต้องมีตัวของชามี่นะครับชามี่ห้าดาวนะ เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยชามี่ห้าดาวผมเผาแรงมากนะท่านผู้ชมแล้วมันจะทำให้ตัวของแอสตาเนี่ยทำ combo ได้แบบกลมกล่อมกว่านี้นะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับรอบนี้ สองแสนหกหมื่น นะฮะมีเวนเจนมีชาลอตนะครับไปดูกันเลย นะครับรอบนี้เราต้องใบ้ชาลอตก่อนนะเพราะว่าชาลอตมันจะกางลด damage นะครับทำให้ damage เนี่ยเราเข้าได้น้อยเราต้องใช้ Animate Skill ของตัวของอ่าตัวของยูโน่เนี่ยนะครับใส่ชาลอตก่อนนะฮะไปเลยนะครับดอกนี้ใบ้แม่มเลยป้ามโอเคมึงไม่ต้องเล่น <laughs> ไม่ต้องเล่นนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็โดนโอ้โหแม่งมาแรงซะแล้วแม่มดกูโดนซะแล้วโอ้โหลาบเลยมึงจังหวะนี้โอ้โห เผลอๆแม่งไปใบ้จูเลียสน่าจะดีกว่าชาลอตนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ตัดสินใจผิดพลาดนะท่านผู้ชมอ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แอสต้าแบกอ่ะแบกหน่อยลูกพ่อแล้วชามี่กูยังไม่ได้ออก skill เลยบึ้มมาหนึ่งที่ใส่ยูโน่โอ้โหแม่งเดือดซะแล้วแม่งแรงซะแล้วไงแรงซะแล้วไงแล้วชามี่ยังยืนอยู่ได้นะครับเนื่องจากว่ามีอมตะนะ อ่ะบึ้มมาหนึ่งทีโอ้โหแม่งเร่งเร่งเธอรัวๆแอสตากูติด anti-magic แล้ว โอเคดอกนี้ ไปไว้ใส่หัวแอสตาก่อนเลยดอกนี้อ่ะไปเลยชามี่ไว้ใส่หัวแอสตาไปก่อนอ่ะแล้วแอสตามึงปาดแอสตามึงปาดมึงปาดแล้วไงโอ้โหน่าจะไม่ได้เล่นว่ะ <laughs> โอ้โหแม่งถึกซะแล้วโอ้โหแอสตาเกือบแตกโอ้โหแล้วมัน buff turn นี้ด้วยนะครับน่าจะจัดน่าจะน่าจะโดนเหลี่ยมว่ะเรียบร้อยท่านผู้ชมแล้วก็ปาดหนึ่งที่เรียบร้อยเลยกูเกมนี้ <laughs> โอ้โหไม่ได้ปั่นนะครับท่านผู้ชมครับเจอจูเลียสนะฮะโอ้โหยิง last shot เก็บไปเลยครับดอกนี้ โอ้โหเนี่ยถ้าชามี่ไม่ห้าดาวเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับสำหรับทีมของแอสตานะนะทีมแอสตาทีมแดงเนี่ยต้องชามี่ห้าดาวนะแล้วก็ ต้องตัวของแม่มดห้าดาวด้วยนะท่านผู้ชมไม่งั้นจะเล่นแบบอย่างนี้แหละไม่ค่อยรอดนะท่านผู้ชมอ่าโอเคมาเจอกับทีมนี้กันบ้างนะครับสำหรับรอบนี้นะฮะเราโดนนวดมานะมาเกมนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นไงบ้างเป็นวิทยาทานไปนะครับสำหรับการโดนนวดนะท่านผู้ชมโอเคเกมนี้มาแบบเอาจริงต้องเอาให้สลบเหมือดเลยนะ อ่ารอบนี้ผมยังชอบใบ้ชาลอตอยู่นะอ่ะใบ้ชาลอตไปก่อน นะครับเลยฝั่งนู้นมีจูเลียสนะ จูเลียสในเม skill ครับบึ้มใส่แม่มดมึงจะตีแม่มดทำหอกอะไรวะ มึงตีแต่แม่มดอะคือมันจะพลิกเกมเนี่ยมันมันจะแบบเสียเหลี่ยมตอนแม่มดนี่แหละนะท่านผู้ชมมึงตีแต่แม่มดอะจูเลียสมึงต้องตีพวกแอสตายูโนะแม่งไม่ตีตีแม่มดไอหาแม่มดแม่งตัวสับ ดวงมันโคตรแบบดวงมันไม่ค่อยดีอะท่านผู้ชมอ่ะ เอ ไอ แม่งเล็งแต่แม่มดกูไอ้ห่าอ่ะแล้วตรงนี้แอสตาปาดใคร อ่ะแอสต้าปาดชามี่ไงอ่ะเรียบร้อยดอกนี้แอสต้ายังไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ติด anti-magic นะครับผมขอทุบธรรมดาไปแล้วกันทุบธรรมดาไปโอเคแม่มดมึงก่อนตายขอวางวางแหก่อนวางแหก่อนหนึ่งทีโอเคก่อนตายแล้วก็ยูโน่นะครับมาดอกนี้ใบแม่งไปเลย ไปเลยใบปื้มมาหนึ่งทีโอเคโดน trade counter กลับคือแม่มดกูแตกไปเรียบร้อยนะผู้ชมแตกไปแล้ว มาตอนนี้แอสตาแบบเหงาเหงานะผู้ชมเหงาเหงาอ่ะบึ้มมาหนึ่งทีโอ้โหแอสตาเกือบจะดิ้นแอสตาเกือบจะดิ้นแล้วแล้วโนเอลบึ้มมา ultimate ปั้มดุ้งมาหนึ่งทีโอ้โหแอสตาติดอมตะอยู่ดอกนี้ stun stun ไปแล้วโนหนึ่งที stun ไว้ก่อนโอเค เดี๋ยวหาจังหวะปั่นฮะตอนนี้ตอนนี้ไอตัวฟักทองเนี่ยอยู่บนหัวโนเอลนะฮะมึงตีกันมาเลยมึงตีกันมาโอ้โหลด damage ตอนนี้ไอ้บ้าเอ้ยแม่งโดนข้าม turn รัวๆเลยแอสตากูโอ้โหแล้วใช้อันที่ใช้ปั่นไม่ได้ด้วยนะผู้ชมใช้ปั่นไม่ได้ด้วยนะผู้ชมผมต้องปาดให้ตายสักตัวปะวะปาดแม่งไปก่อนเลยนี่ไม่ปาดแม่งมาแสนเจ็ดเลยนี่ <laughs> ปาดชาลอตก่อนแม่งหมั่นไส้วะเอาแค่โดนปั่นหนึ่งทีนะครับแอสตาแม่งสู้ชีวิตที่เป่งอ่ะจังหวะนี้โอ้โหแม่งเร่ง turn รัวๆเลยห่าเอ้ย <laughs> กลางโล่อีกท่านผู้ชมเอาโอเคโดนกลางโล่โดนกระทืบแอสต้ากระทืบแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ปั่นก่อนเลยอ่ะปั่นปั่นปั่นเพิ่ม defense ก่อนอ่ะเพิ่ม defense กลับมาก่อนรับ damage รับ damage โอ้โห อ่ะแล้วมีเพิ่ม defense อยู่มึงจะตีกูเยอะติด anti-magic ยังปื้มมาติด anti-magic แล้วโอ้โหมึงกูขอกูขอตีบ้างเพื่อนอย่างน้อยถ้ากูแพ้กูขอเอามึงตายบ้างหมั่นไส้ อ่าดอกนี้ขอขอจูเลียสไปก่อนเลยแข่งของมึงเองมันทีหนึ่งแสนเก้าโอ้โหเนี่ยหมั่นไส้มากอึ้มมาหนึ่งทีโอ้โหแม่งแรงซะแล้ว แรงซะแล้วชิปเป่งโดนข้าม turn รัวๆแล้วก็แตกไปเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหทีมนี้นะฮะทีม meta ที่ทุกคนนะฮะรอคอยนะครับสำหรับตัวของแม่มดนะฮะนี่นะครับมันก็ต้องแบบ ถ้าจะเล่นทีมนี้อย่างที่ผมบอกไปมันก็ต้องแบบแอบสุดอยู่ระดับหนึ่งเลยอะนะท่านผู้ชมเป็นเคสให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะสำหรับทีมนี้นะครับมาครับสำหรับเกมนี้เจอเมเลโอน่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยนะฮะเราน่าจะทีมแดงล้วนนะฮะถ้าเราไม่ห้าดาวล้วนเนี่ยนะถ้าชามี่ไม่ห้าดาวแม่มดไม่ห้าดาวเนี่ยแอบเล่นยากนะครับเพราะมันฮิวเลยไม่ได้เลยเลือดแม่มดโอเคดอกนี้ครับเป็น skill ครับผมจิ้มไอ้จูเลียสมาก่อนเลยทีมนี้นะครับเพราะว่าจูเลียสมีตัวปัญหานะแม่งเร่งเธอรัวๆเลยอ่ะแล้วรอบนี้เราได้ป่านนะเอ้ยจริงๆมันก็ต้องจิ้มจูเลียสก่อนมันก็ได้เปรียบนะท่านผู้ชมเพราะว่าจูเลียสมันจะโดนลดลดความเร็วไงแล้วมันจะไปเล่นที่หลังนะท่านผู้ชมเออผมก็พลาดไว้เกมที่ผ่านมาผมไปจิ้มชาลอตรัวๆเลยนะครับน่าจะจิ้มจูเลียสก่อนนะมันจะได้ไปเล่นที่หลังนะ ulti ใส่เราไม่ได้อ่าโอเคถือว่าเป็น บทเรียนนะบทเรียนนะโอเคมารอบนี้ครับเราจิ้มจูเลียสก่อนมาดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นไงบ้างสำหรับการจิ้มจูเลียสก่อนนะดอกนี้อ่าเมโลน่าครับมาจังหวะนี้โดนเผาไปแล้วก็โอ้โหแม่งแรงซะแล้วโอ้โห skill ประสานแรงมากเมโลน่าโอ้โหแรงชิบหายเดี๋ยวนี้เมโลน่ามันใช้ skill ประสานก่อนนะผู้ชมเฮ้ยดีนะเว้ยโอเคปั่นแม่งเลยแล้วกันปื้มปื้มปื้มมาตรงนี้สองแสนสี่เรียบร้อยสลบเหมือดเลยน้องหญิงเมโลน่าสลบเหมือดไปแล้วนะครับเหลือจูเลียสตัวเดียวจูเลียสกับแอสตาที่ยังไม่ติดสถานะ anti-magic นะครับตรงนี้เราจะลุ้นนะฮะเพื่อที่จะให้แอสตาเนี่ยมันโดนฟักทองนะในในเกมสุดท้ายนะเราต้องเอาจูเลียสให้ตายก่อนแอสตาจะได้โดนระเบิด stack นะท่านผู้ชมโอเคมาดอกนี้ปื้มมาโอ้โหแอสตามันปาดแล้วแอสตามันปาดแล้วตีจูเลียสตีจูเลียสมาหนึ่งทีสองหมื่นหกพันสลับไปที่แอสตาเรียบร้อยฮะรอบหน้าจูเลียสน่าจะตายแอสตาน่าจะเข้าสู่สถานะ anti-magic นะครับแล้วก็เราโดนระเบิดนะ ตรงนี้ปิ้วมาหนึ่งทีโอเคฮิวเลือกกันมาก่อนโดนระเบิดโอ้โหไม่ตายเลยแล้วโดนปั่นคืนกลับมาโอ้โหยังรอดอยู่ดีนะท่านผู้ชมแล้วก็ปิดเกมมาในจังหวะนี้นะครับปาดมาจังหวะนี้สลบเหมือนน้องหญิงสลบเหมือนได้แล้วน้องหญิงโอ้โหหลายรอบแล้วนะท่านผู้ชมหมั่นเคี้ยว <laughs> หมั่นเคี้ยวหลายรอบแล้วโอเคเรียบร้อยฮะ damage สี่แสนสี่นะท่านผู้ชม และนี่แหละครับผมคือการรีวิวครับทีมแอสตา meta นะครับก็จะเป็นทีมแดงล้วนนะครับก็ลองดูไว้นะครับเป็นวิทยาทานนะใครที่อยากจะปั้นอยากจะใช้เล่นทีมนี้ก็ต้องดันให้สุดนะครับเพราะว่าจากที่ลองมาแล้วเนี่ย ข้อดีข้อเสียเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับ พอยูโน่เนี่ยมันใบ้เสร็จปุ๊บแล้วอีกฝั่งหนึ่งแม่งสวน skill กลับมาเนี่ยยูโน่ยืนไม่ได้ปั้นไม่สุดก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับอย่างอย่างตัวของชามี่ยืนไม่ได้ปั้นไม่สุดก็ไม่รอดนะครับหมายความว่าจะเล่นทีมนี้เนี่ยคุณต้องปั้นให้สุดของต้องถึงนะครับ skill ต้องแน่นนะครับแล้วก็ตัวของดาวเนี่ยก็ต้องแน่นตามด้วยนะครับการ์ด skill ก็ต้องแน่นด้วยนะสำหรับใครที่เล่นนะครับในส่วนของตัวอ่า meta ทีมแดงที่จะมีแผนเล่นไว้นะครับแล้วพาไปส่องตัว meta นะฮะตัวทีมแดงตรงนี้นะว่า top เซิร์ฟเนี่ยนะครับแต่ละตัวเนี่ยเขาดันดาวแบบไหนกันบ้างนะครับจะได้เตรียมอ่าเวลากันไว้เล่นนะครับมาฮะในส่วนของ top เซิร์ฟนะครับตอนนี้ครับอันดับอ่า สามนะอันดับสามอันดับหกอันดับเจ็ดนะเออก็เล่นเป็นประจำก็เป็น top five นี่แหละนะครับก็จะเล่นเป็นตัวของอ่าแม่มดห้าดาวแอสซ่าห้าดาวชามี่ห้าดาวครับส่วนยูโน่เนี่ยศูนย์ดาวนะครับแสดงว่าศูนย์ดาวเนี่ยยูโน่เล่นได้แล้วเพราะว่าทำหน้าที่ในการใบ้อย่างเดียวนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่อย่างอื่นเลยนอกจากใบ้นะสำหรับเจ้ายูโน่นะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยห้าดาวหมดเลยนะครับคนนี้เหมือนกันนะครับยูโน่สามดาวนะครับแล้วที่เหลือห้าดาวหมดเลยอันนี้ยูโน่สองดาวที่เหลือห้าดาวหมดเลยหมายความว่าอะไรหมายความว่านี่นะครับคือบทสรุปนะสำหรับทีมแดงนะครับเห็นไหมฮะยูโน่สองดาวที่เหลือห้าดาวหมดเลยคุณต้องที่เหลือเนี่ยห้าดาวหมดเลยนะต้องมีชามี่ห้าดาวมีแม่มดห้าดาวมีแอตตาห้าดาวนะครับถึงจะเล่นทีมนี้ได้นะครับส่วนคนนี้ก็ห้าดาวหมดเลยนะครับก็เป็นอ่าเทคนิคนะครับแล้วก็มาแชร์ข้อดีข้อเสียนะครับเล่นให้ทุกคนได้ดูเลยนะว่ามันเก่งหรือกากกับเป็นแบบไหนบ้างแพ้ทีมไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในเกม Black Clover M คลิปหน้าสวัสดีครับ